พี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นผู้หญิงทั้งหลายนะครับเราอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจที่ว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติอิบาดะห์เหมือนผู้ชายแต่การอยู่ในบ้านของเราคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับและเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่เป็นสตรีทั้งหลาย หากว่าเราอีมานนะครับเราอีมาน เราทำอิบาดะห์เราละหมาดอยู่ที่บ้านทุกความดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ทั้งหมด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะไรครับ อินนัลลอฮะลายัซลิมุมุมินัลฮะซะนะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อาธรรม ต่อบ่าวของพระองค์นะครับ แค่เพียงความดีหนึ่งเนี่ยที่เราทำเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้ นะครับแล้วก็อัลลอฮฺก็จะให้ทั้งโลกนี้และก็ในวันอาคิเราะห์ด้วย แต่ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ใช่ผู้ศรัทธาแล้ว หากว่าเขาทำความดีพี่น้องครับ หากว่าเขาทำความดีอัลลอฮ์ก็จะให้เขาเฉพาะดุนยาเท่านั้นส่วนในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็จะไม่ให้เขาเลย นะครับนี่ซึ่งเป็นข้อแตกต่างนะครับพี่น้อง ข้อแตกต่างระหว่างคนที่อีมานต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงหนึ่งความดีเท่านั้นอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนให้ ให้ในโลกนี้แล้วก็จะไปให้ในวันอาคิเราะห์อีก แต่คนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เขาจะได้เฉพาะโลกนี้เท่านั้นส่วนในวันอาคิเราะห์ ในวันที่เราจะต้องไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาจะไม่มีความดีอยู่เลยนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา